ต่อไปนะคะเลข 20 นะคะพอดีเมื่อกี้เนาะ คลิปมันตัดไปมันหมดเวลาพอดีเสร็จจะยาวเกินไปนะคะโทรศัพท์มันตัดนะคะ 20 เนี่ยเป็นเลขที่หลายๆคนเนาะกลัวไม่อยากได้ไม่อยากให้มีในดวงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่านะคะ 7 ก็ทุกข์มากนะคะพอมากำลังเสาเนี่ยทุกข์มากแล้วกำลังของเสากำลัง10เนี่ยก็แบบทุกข์จนต้องระเบิดละพอมาโอ้โหแบบเสากำลังสองนี่มันแบบหนักหนาสาหัสซึ่งหลายๆคนกลัวกลัวอะไรเงี้ยนะไม่ต้องกลัวนะคะตัวนี้นะคะมันเมื่อมาถึงชีวิตเราอ่ะมันเป็นจุดพีคเขาเรียกว่ามันเป็นจุดที่แบบ restart จุดปรับเปลี่ยนของชีวิตนะคะไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรมาที่เลวร้ายสุดๆมันจะจบลงนะคะมันจะจบลงแล้วมันจะเริ่มต้นใหม่นะคะเหมือนฟ้าหลังฝนนะคะแต่คุณจะต้องผ่านช่วงนี้ให้ได้ช่วงวิกฤตเนี่ยนะคะคุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้ความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานความเครียดความกดดันต่างๆนะคะคุณต้องเข้มแข็งแล้วพยายามผ่านมันไปให้ได้เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงเมื่อไหร่แล้วนะคะวันนั้นก็จะเป็นวันที่คุณเหมือนได้เกิดใหม่เลยเหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะเป็นการเริ่ม ต้นในสิ่งที่ดีๆขอให้ทุกคนนะคะพอมีฐานนี้แล้วไม่ว่าจะเอาไปทำนายให้ลูกดวงหรืออะไรนะคะต้องให้กำลังใจกันมากๆเลยนะคะให้เขาผ่านพ้นตรงนี้เพราะว่ามันจะต้องสาหัสมากๆจริงๆเจ็บมากๆจริงๆปวดมากๆจริงๆบางคนเนี่ยก็ทนไม่ได้เนาะเหมือนบางคนเนี่ยไปฆ่าตัวตายหรืออะไรมีเจ็บตรงข้างบนด้วยแล้วก็ไปย้ำในเรือนในภพที่มันแบบเสียๆนะคะก็นะคะแล้วก็อยู่แบบ อยู่ในภพเสียหมดเลยอะไรเนี้ยเขาก็มีโอกาสที่เขาจะแบบฆ่าตัวตายได้นะอันนี้เราเรียนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้กำลังใจเราจะห้ามไปทายเลยว่าแบบโอ้เขาไม่ไหวไม่รอดนะจริงๆแล้วนะมันเป็นอะไรที่เขาถ้าเขาผ่านจุดตรงนี้ไปได้นะสิ่งที่เขาจะได้เจอต่อไปอะนะคะมันดีนะคะมันจะเจอสิ่งที่ดีในชีวิตเหมือนฟ้ามันจะใสทุกอย่างมันจะสดใสเนาะมันจะเป็นอะไรที่เริ่มต้นชีวิตใหม่เลยนะคะเพราะฉะนั้นให้กำลังใจนะคะตัวเองถ้ามีฐาน20หรือว่าลูกดวงนะคะให้เขา สู้นะคะให้เขาอดทนให้มันผ่านอะนะไม่รู้จะพูดยังไงก็ให้สู้ตรงนี้ให้มันผ่านไปให้ได้แล้วกันนะคะแล้ว มันจะเจอสิ่งที่ดีๆในชีวิตรออยู่นะคะหลังจากทุกอย่างมันจบลง ต่อไปนะคะ21นะคะพอ21เนี่ย21คือกำลังของพระศุกร์เนาะกำลังของพระศุกร์อะศุกร์เราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ กิเลสสมบัตินะคะพอศุกร์เข้ามามันก็เป็นอะไรชีวิตมันก็อยากฟรีเวอร์เนาะมันก็อยากแบบ กินหรูอยู่แพงอยู่สบายไปท่องเที่ยวไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากมีความสุขอะอยากกินอะไรอร่อยอร่อยอยากแต่งตัวสวยๆอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมอยากได้รถใหม่นู่นนี่ใหม่อะไรอย่างนี้เลยเป็นชีวิตที่หลั่นล้าเป็นชีวิตที่สบายสุขสบายตรงนี้เนาะบางทีแบบ ก็แล้วแต่ฐานะนะไม่ใช่ว่าคนเราแบบ นะดูฐานะแบบว่ายังไงมันก็มีความสุขตรงนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่อยากหรูของตรงนั้นแล้วอะนะไม่ใช่แบบทำไมอะชีวิตหนูไม่เห็นจะได้หรูได้แพงช่วงชีวิตนี้เข้ามามันก็ทุกคนมันก็มีความจำกัดของแต่ละคนเนาะ ในสถานภาพตรงนั้นนะแต่ถือว่ามันก็มีความสุขแหละถ้ามันมีสุขมารองรับในชีวิตตรงนั้นแล้วมันไม่ชนเสียน่ะนะคะความสุขมันไม่หนีไปไหนมันแฮปปี้แน่นอนนะคะเราก็จะจบความหมายนะคะของกำลังพระเคราะห์นะคะ ทั้ง19กำลังไปแล้วแต่ถ้าหลงลืมตรงไหนบ้างก็เดี๋ยวค่อยเราเข้ามาเติมกันในชั้นเรียนนะคะก็ให้จำไว้ถ้าเป็นดาวบาปพระเคราะห์เนี่ยนะคะมันก็จะมีอุบัติเหตุและคดีความเข้ามาเกี่ยวข้องแหละนะคะถ้ามันเป็นดาวร้ายๆเนี่ยเนาะเราก็จะดูและสังเกตดูถ้าเป็นดาวที่ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะมีอุบัติเหตุแล้วก็คดีความผ่าตัดผ่าเจาะเข้ามาเกี่ยวข้องได้หมดเลยนะคะในดาวที่ร้ายๆนะคะดาวทั้งหมดนี้นะคะเราก็ยังแบ่งออกมาเป็น3ระดับนะคะเราไปดูในดวงชะตาของเราเองหรือว่าในแต่ละคนเลยว่ามีดาวระดับไหนบ้างนะคะดาวแบ่งออกเป็นระดับดีระดับกลางและระดับเลวนะคะระดับดีของเราก็จะมี9นะคะ11 14 16 18และ19นี่คือฐานที่ดีเนาะถ้าใครมีเนี่ยนะคะในดวงชะตาเนี่ยมีอันนี้สัก3ดวงเนี่ยโอ้โหก็หรูแล้วอะนะถึงว่าชีวิตเนี่ยมันโอเคแล้วแหละเนาะมันไม่ลำบากจนแบบจนตายหรอกมันโอเคอยู่ถ้ามันมีได้สัก3ดวงนะสัก3ดวงนี่ถือว่าได้ดีแล้วนะคะแล้วก็ถ้ามันมีระดับกลางปนมาด้วยนะคะมี5 13 9 17 21นะคะมาด้วยก็ถือว่าโอเคดวงชะตานั้นเนาะเราก็จะมาวัดกันตรงนี้แต่ถ้านะคะ9กับ11เนี่ยนะคะถ้ามันชนเสียนะคะถ้าดาว ที่อยู่ด้านบนนะคะชนเสียหมายถึงภพที่เสียนะคะภพที่เสียชนภพเสียก็จะถูก เขาเรียกว่าลดระดับลงมาให้มันเป็นระดับกลางเท่านั้นนะคะระดับกลางก็ยังดีนะคะให้มาลดให้เป็นระดับกลางก็ยังดีเราก็ไปดูเนาะในดวงชะตาของแต่ละคนมีอะไรกันบ้างแล้วระดับที่เลวเนี่ยเนาะ <laughs> ไม่ควรจะมีเลยแต่ทุกคนก็ต้องมีแหละจะมีมากมีน้อยนะคะก็คือ3 4 6 7 8 10 12 20นะคะเราก็เนาะพยายามจำให้ได้ว่าอันไหนระดับดีเราก็วัดกันคุณภาพเวลา จรมาเนี่ยถ้าเจอดาวระดับดีเนี่ยนะคะยังไงชีวิตเขาอะมันเจออุปสรรคยังไงก็แล้วแต่มันเจอปัญหาเจอคดีความเจอเรื่องราวมากมายอะมันสามารถผ่านไปได้ถ้ามันเจอดาวดีๆอย่างเงี้ยนะคะตั้งอยู่ บนฐานดวงมันถึงจะชนภพเสียนะมันสามารถผ่านไปได้ นะคะแต่ถ้ามันชนภพเสียอย่างเงี้ยนะคะมันก็เหลือระดับกลางเหลือระดับกลางมันก็ยังโอเคอะนะคะถือยังโอเค เนาะมันก็สามารถเนี่ยมาเจออย่างเงี้ย ยังไงให้มันเจอแบบชนเสียแบบ2ภพเลยอย่างเงี้ยนะคะ2ภพ3ภพ มันก็ลำบากเลือดตาแทบกระเด็นยังไงมันก็ผ่านไปได้นะคะยังไงมันผ่านได้ยังไงก็ผ่านได้นะคะฐานพวกนี้นะคะฐานระดับดีนะคะฐานระดับสูงนะคะฐานระดับกลางก็เช่นกันนะคะเราสามารถนะคะผ่านไปได้เช่นกันแล้วก็ดวงก็ถ้ามีระดับกลางก็ถือว่าดีนะคะแล้วก็นะคะก็ลองไปดูกันนะคะใครมีระดับดีระดับกลางระดับเร็วนะคะก็มาปรับแก้ดวงชะตากันนะคะมีระดับเร็วก็ใช่ว่าชีวิตมันก็ต้องเร็วไปตาม ฐานดวงอย่างเงี้ยนะคะเราก็เป็นหมอดูแล้วหรือเราไปดูดวงให้เขาเราก็มาช่วยเขาปรับเสริมนะคะเสริมดวงชะตาปรับแก้จุดบกพร่องต่างๆเนาะจุดอะไรที่มันแบบมันสูงไปแล้วก็ปรับลงมาหน่อยอะไรที่มันแย่เราก็พยายามแบบดันขึ้นปรับขึ้นให้มันมาเป็นระดับที่ดีนะคะเราต้องหาจุดบกพร่องจุดเสียของในแต่ละดวงให้ได้ให้เจอนะคะ ค่ะก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยว เราก็จะมาดูกันนะคะ ในหัวใจนะคะหัวใจของ เราจะเรียกว่าหัวใจนะตัวตัดสินตัว เขาเรียกว่าประเมินดวงชะตานะคะว่าดวงชะตาของคนคนนั้นเป็นยังไงก็จะใช้หัวใจหัวใจก็คือกำลังพระเคราะห์นี่แหละนะคะคือหัวใจเอามาวัดกันนะคะ